ดวงรายวัน ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แรมสี่ค่ำ เดือนหก ปีขาล ตรงกับวันอาภากร กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน งานที่มีคู่แข่ง คุณจะชนะคู่แข่งได้อย่างขาดลอย มีเกณฑ์ได้เปิดกิจการใหม่ โดยร่วมหุ้นกับเพื่อนสนิท หรือคนในครอบครัว ซึ่งกิจการจะมั่นคง และเจริญเติบโตขึ้นอย่างดี คนที่รับราชการจะมีข่าวดีเรื่องการเลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่ง การเงิน วันนี้เรื่อยๆในการหาเงิน หาเงินง่ายดายกว่าทุกวัน แต่คุณก็ชอบใช้เงิน วันนี้จึงใช้จ่ายมาก จึงขอให้อย่าฟุ่มเฟือยจนเกินไปนะคะ มีเกณฑ์ใช้เงินไปกับการท่องเที่ยวอีกด้วย ความรักและครอบครัว รักเดินทางมาถึงคุณแล้ว มีเกณฑ์ได้พบกับความรักในที่ทำงาน หรือระหว่างการเดินทาง และมีแนวโน้มที่จะเป็นรักที่ดีในอนาคต คนมีคู่อาจมีการเดินทางร่วมกัน มีความสุขดีค่ะ สีมงคล สีเขียว เสริมโชคลาภ ความเป็นสิริมงคล ผู้คนเคารพยกย่อง เพิ่มสง่าราศีและความเมตตา ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมความสุขสมหวังในความรัก ความเมตตารักใคร่จากผู้ใหญ่และคนทั่วไป เวลามงคล สามนาฬิกาถึงสี่นาฬิกาสามสิบนาทีคนเกิดวันจันทร์ การงาน งานที่ต้องมีการแข่งขัน วันนี้ยังไม่ใช่วันของคุณ ขอให้ทำให้ดีที่สุด และพอใจกับผลที่ออกมา ระวังจะเกิดการขัดแย้ง หรือถูกผู้ใหญ่ไม่พอใจในเรื่องงาน คุณต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน ลดอัตราตัวตนลงมาบ้างนะคะ การเงิน การเงินไม่พบปัญหาให้ปวดหัว คุณใช้จ่ายอย่างสมถะไม่ฟุ่มเฟือย ทั้งยังมักได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่ ช่วยเหลือทางด้านการเงิน หรือให้ทรัพย์สินโดยเสน่หา งานที่เกี่ยวกับของสวยงาม เครื่องใช้ราคาแพง จะทำเงินให้กับคุณได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ ความรักและครอบครัว ความเอาแต่ใจของคุณทำให้คนที่อยากจะเข้าหาคุณนั้นต้องถอยไปก่อน คุณก็ดูจะไม่ค่อยสนใจ เพราะรู้สึกอยากจะอยู่คนเดียวมากกว่า คนมีคู่ ความเอาแต่ใจตนเองยังเป็นปัญหาระหว่างคู่รักอยู่ สีมงคล สีเขียว เสริมความน่าเกรงขาม ความเด็ดขาด และอำนาจในการสั่งการ ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมความเข้าใจ ความเมตตา มิตรภาพ ความรัก และความช่วยเหลืออุปถัมภ์ เวลามงคล หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันอังคาร การงาน ระวังเรื่องการตัดสินใจที่คุณอาจจะละเอียดละออถี่ถ้วนเกินไป จนทำให้ล่าช้าไม่ทันการได้ วันนี้คุณจะสนใจงานที่ได้เข้าไปช่วยเหลือผู้คน โดยไม่หวังเงินทอง มีหลายคนที่ต้องพึ่งพาคุณและความสามารถของคุณ การเงิน การเงินมีแนวโน้มว่าจะดีขึ้น เพราะฝีมือของคุณได้สร้างสรรค์โอกาสในการหารายได้ให้คุณหลายทาง แถมคุณยังฉลาดในการเลือกช่องทางที่เหมาะกับตนเองในการทำเงินอีกด้วย วันนี้จึงไม่มีปัญหาติดขัดอะไรค่ะ ความรักและครอบครัว วันนี้คนรักจะเกรงใจคุณ จะถูกตามใจ ซึ่งคุณควรระวัง อย่าเอาแต่ใจ หรือจริงจังกับเรื่องในครอบครัวมากเกินไป เพราะอาจจะก่อความอึดอัดคับข้องใจขึ้นได้ คนโสด เข็ดกับรักที่ผ่านมา จึงสร้างกำแพงไว้สูง ยากที่จะพังลงได้ สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมความเข้มแข็งมุ่งมั่น และความร่วมมือร่วมใจ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมบริวารเชื่อฟัง มิตรภาพจากผู้อื่น ความสามัคคีในหมู่คณะ เวลามงคล เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน ลูกน้องบริวารจะสร้างปัญหาให้คุณต้องตามแก้ไข ขอให้ควบคุมดูแลให้ดี อย่ามอบหมายงานสำคัญให้กับบริวารที่ขาดประสบการณ์ วันนี้งานของคุณจะเหนื่อยสักหน่อย เพราะส่วนใหญ่จะเป็นการตามแก้ปัญหาในงาน จึงทำให้งานเสร็จล่าช้าได้ การเงิน การเงินคล่องมือดีพอสมควร แต่รายได้มักจะมาจากงานที่ต้องใช้เล่ห์เหลี่ยม การฉกฉวยโอกาสเท่าที่จะทำได้ ให้ระวังคดีความทางแพ่งที่จะทำให้คุณปวดหัวและเสียเงินจำนวนมากไว้ด้วยนะคะ ความรักและครอบครัว คนในครอบครัวจะห่วงใยในตัวคุณมาก คอยเอาใจใส่และไถ่ถามถึงสารทุกข์สุขดิบของคุณอยู่ตลอดเวลา แต่คุณกลับมึนตึงไม่เห็นคุณค่าของความห่วงใยนั้น ให้ลองพิจารณาดูนะคะ ว่าสมควรจะทำกับคนที่คุณรักเช่นนั้นหรือไม่ คนโสด อารมณ์รักของคุณมักจะเปลี่ยนเป็นอารมณ์ไม่พอใจ หึงหวง หงุดหงิด ห่างๆคนที่คุณจีบไว้สักวันก็ดีค่ะ คำแนะนำสำหรับคนเกิดวันพุธกลางวันในวันนี้ ให้ตั้งสติให้ดี วันนี้ไม่ได้ย่ำแย่นัก แต่ก็มักจะทำให้อารมณ์ของคุณขุ่นมัวได้ง่าย ถ้าไม่ยับยั้งชั่งใจให้ดี ก็จะบานปลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ หาเวลาทำสมาธิ พักผ่อนให้เพียงพอ และหาอะไรอร่อยๆทานให้มีความสุข และทำบุญตามกำลังนะคะ สีมงคล สีดำ สีเทา สีน้ำตาล สีม่วงเข้ม เสริมความรักความนับถือ และความสดชื่นในการทำงาน ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ ทำการใดก็ได้รับความร่วมมือ และประสบความสำเร็จ เวลามงคล สามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกาสามสิบนาทีคนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน ความมั่นคงในงานที่ทำอยู่จะมีมากขึ้น วันนี้คุณมีโชคในเรื่องงาน จะได้รับความไว้วางใจให้ทำหน้าที่ที่มีความสำคัญมากขึ้น เป็นผลจากที่คุณเป็นคนที่ขยันขันแข็ง เอาการเอางานนั่นเองค่ะ การเงิน วันนี้เงินจะเข้ามาจากทุกช่องทาง ได้รับข่าวดีเรื่องเงิน มีโชคจากผู้ใหญ่ มรดก คุณหาเงินง่าย และหาเงินได้จำนวนมาก ยิ่งงานที่มีการลงทุนสูง รายได้และผลกำไรก็จะยิ่งมากตามไปด้วย ความรักและครอบครัว ความรักที่เกิดในวันนี้กับคนโสด จะมีเกณฑ์ได้พบกับคนที่ถูกใจในงานบุญงานกุศล หรืองานจิตอาสาทำความดี ซึ่งจะถูกใจกันด้วยความดีของกันและกัน หากคนที่คุณพบมีอาชีพครู อาจารย์ หมอ ก็ขอให้สานสัมพันธ์ต่อได้เลยค่ะ ส่วนคนมีครอบครัว วันนี้อาจมีการท่องเที่ยว หรือได้ทำบุญร่วมกัน สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมความร่ำรวยมั่งคั่ง เงินทองไหลมาเทมา ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมเมตตา มิตรภาพ ความรัก และการสนับสนุนที่ดีจากผู้ใหญ่ เวลามงคล เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน คุณทำงานได้อย่างโดดเด่น มีโชคดีทางด้านการงาน บางคนจะมีชื่อเสียงโด่งดังไปไกล สามารถสร้างผลงานได้โดดเด่นในระดับสากล หากค้าขาย ถ้าค้าขายข้ามชาติ เกี่ยวกับการเกษตร การปศุสัตว์ จะยิ่งก้าวหน้าและมีชื่อเสียงเป็นอย่างดี งานที่คาดหวัง สำเร็จลุล่วง ไร้คู่แข่ง การเงิน วันนี้จะมีเงินเข้าหลายทาง แต่ก็มักจะเข้าซ้ายจ่ายขวา การเงินค่อนข้างจะสะพัด ทำให้คุณมีเครดิตทางการเงินเพิ่มขึ้น อาจจะต้องเหน็ดเหนื่อย หัวหมุนอยู่สักหน่อย แต่ก็ไม่พบปัญหาที่แก้ไขไม่ได้ในเรื่องการเงินของคุณ ความรักและครอบครัว มีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีเรื่องงานมงคล ในครอบครัวจะได้มีการสังสรรค์ หรือได้มีกิจกรรมร่วมกันที่จะสร้างสัมพันธภาพที่ดี คนโสดจะได้พบรัก หรือได้เริ่มต้นใหม่กับคนที่ถูกใจ และคบหากันอย่างหวานชื่น ทั้งยังมีเสน่ห์มากอีกด้วย สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมคนช่วยเหลือ มั่งมีโภคทรัพย์ ธุรกิจสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ส่งเสริมด้านสุขภาพที่ดี ความปลอดภัย และความปลอดโปร่งใจ เวลามงคล สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาคนเกิดวันศุกร์ การงาน ไม่ว่างานด้านใด คุณก็สามารถจัดการได้ทั้งนั้น วันนี้จะค่อนข้างใจร้อน ไม่ค่อยเหมาะกับงานที่ประณีต หรือต้องใช้ความละเอียดละออ จึงจำเป็นต้องหาคนมาช่วยเหลือเพิ่มเติม เพื่อไม่ให้งานสะดุด งานในหน้า โฆษณา ประชาสัมพันธ์ หรือธุรกิจที่ต้องแสดงวิสัยทัศน์ จะโดดเด่นมากค่ะ การเงิน เงินเข้ามาก แต่ก็จะจ่ายออกมาก หมดเปลืองไปกับการใช้จ่ายฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยเกินเหตุ มีเกณฑ์จะทำให้เงินขาดมือได้ และระวังจะเสียเงินจากการเล่นการพนัน การมั่วสุมอบายมุข ซึ่งจะเป็นโทษให้กับคุณในอนาคต และระวังการถูกหลอกลวงเงินจากเพศตรงข้ามไว้ด้วยค่ะ ความรักและครอบครัว วันนี้ไม่ควรเร่งตัดสินใจใดๆในเรื่องความรักและการใช้ชีวิตคู่ คนโสดจะมีความลังเลสูง รักพี่เสียดายน้อง หรือมาถึงทางสองแพร่งที่ต้องเลือกสิ่งหนึ่งและยอมทิ้งอีกสิ่งหนึ่ง คนมีคู่จะมีความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยกัน มีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกัน เพราะความไม่เข้าใจ จึงควรนิ่งไว้ก่อนจึงจะดีค่ะ สีมงคล สีเขียว เสริมการเงินคล่องมือ ได้ลาภผลแบบไม่คาดฝัน ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความเข้มแข็งทางจิตใจ ผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ ได้รับความเมตตาจากคนทั่วไป เวลามงคล ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาคนเกิดวันเสาร์ การงาน ความกระตือรือร้นของคุณในการทำงาน เป็นเหตุผลหลักที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จในงานที่ทำ อาจจะต้องเรียนรู้มากกว่าคนอื่น ฝึกฝนมากกว่าคนอื่น แล้ววันนี้คุณจะโดดเด่นกว่าทุกคนในองค์กร สมกับที่เหน็ดเหนื่อยมา งานที่เกี่ยวกับการเงินจะเติบโตอย่างรวดเร็วและเห็นได้ชัด การเงิน คุณจะได้รับเงินแบบฟลุกๆ บางคนจะได้ลาภจากการเสี่ยงโชค ทำให้การเงินของคุณดีขึ้นอย่างทันตาเห็นในวันนี้ เงินที่คุณคิดว่าจะพลาดก็จะได้มาในวันนี้ ยิ่งหากคุณทำบุญทำทานไว้เยอะ วันนี้บุญนั้นจะให้ผลกับคุณเป็นโชคลาภเงินทอง ความรักและครอบครัว วันนี้คุณจะพบว่าคนที่คุณเคยมองข้ามไปนั้น กลับเป็นคนที่น่าสนใจ ยิ่งหากเคยมีความหลังได้คบกันมาก่อนถ่านไฟเก่าก็จะปะทุขึ้นมาอีกครั้ง แต่บางคนก็อาจจะได้แต่เฝ้าคิดถึงคนรักเก่า หรืออดีตรักที่หวานชื่นอย่างมีความสุขเท่านั้น สีมงคล สีดำ สีม่วง สีน้ำตาล เสริมความไว้วางใจ ความว่านอนสอนง่ายของลูกหลาน บริวาร ผู้ใต้บังคับบัญชาอยู่ในโอวาท ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมสุขภาพ ความสุขสบายกายใจ และสง่าราศีเวลามงคล หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ